รายการเราเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอเส็งไปนะคะคุณผู้ชมถึงเรื่องราวของกวาวเครือว่ามีประโยชน์ยังไง วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีผู้ใช้จริงและผู้ที่คร่ำวอดเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะคะของกวาวเครือมาพูดคุยกันด้วย
ค่ะ ค่ะ พี่ปุ้ยเสาวภาเทพหัสดินณอยุธยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
อ่า
ะ
ค่ะ
พี่ปุ้ยมาอีกแล้วนะคะ เอออยากจะให้มาพูดเรื่องราว เพราะว่าหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ได้ยินตอนนี้เป็นกระแสเลยนะกวาวเค่รือขาว
ใช
กวาวเครือขาวช่วยผู้หญิงให้แบบเต็มหญิงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อ่า
อืมช่วยได้ยัง
อ่า
ใช่
ไงคะ
อืม
คือทำให้ผู้หญิงสมบูรณ์ขึ้นนะปกติผู้หญิงเนี่ยเราเนี่ยสนใจเรื่องอะไรอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ความสวย
ความงามเนาะ
ค่ะ
ความงาม ความขาว
อืม
ใช่ไหมทุกอย่างเลย คราวนี้ตัวนี้เนี่ยปกติถ้าพูดถึงสมุนไพรก็จะนึกถึงว่ารักษาโรคให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะคะได้
ค่ะ
two in one เลย
อืม
นอกจากบำรุงร่างกายแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังทำให้ผิวพรรณขาวสวยเปล่งปลั่ง
อืม อือฮึ
สดชื่นนะคะ แล้วก็เรื่องฝ้าเรื่องกระใบหน้าหมองคล้ำเนี่ยไม่มีเลยทาแป้งก็จะติดหน้า
คือเรียกว่า สวยจากข้างในสู่ข้างนอก
อ่าใช
คือไม่ใช่ว่า อุ้ยพอ่เป็นแล้วก็มาทายาแก้กันมาลอกหน้ากันไม่ใช่
อ่าอันนั้นมันเป็นการรักษาระยะยาวมาก ซึ่งถ้าเราทานจากข้างในเนี่ยสวยจากข้างในสู่ข้างนอกเนี่ยมันจะได้ผลและตัวนี้เป็นสมุนไพรที่เอ่อสกัดจากธรรมชาติ สมุนไพร
ค่ะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้มีสารเคมีเจือปน
ค่ะ
ไม่มีกลูตาไทโอน ไม่มี whitening ไม่มีคอลลาเจนนะคะ
ไม่มีเอ เอช เอ
ไม่มีเลยนะคะ
แต่ได้คุณสมบัติเหมือนกับที่เราพูดมาเลย
ทุกอย่างเลย คือเท่ากับไม่ต้องไปทำ
อ๋อ
สวยเด้งได้
ศัลยกรรมอ่า
อ
ไม่แต่
ื
สวย
ม
สงสัยน่ะ ว่ากาวเครือมันจะไปทำอะไรยังไงได้ไงฮะ
เออตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรคือต้องบอกว่าคนโบราณเนี่ยเขาเรามีของดีนะเมืองไทยเนี่ยเรามีเยอะแยะเลยแต่สมุนไพรเนี่ยออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยออกฤทธิ์ในเรื่องผิวพรรณความขาวความสวย
อืม
อือฮึ
นะคะ จากภายในสู่ภายนอกแล้วก็เรื่องของบำรุงร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยอย่างเรานอนดึกๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่าสมองคิดช้าอะไรเงี้ยทานตัวนี้ก็จะช่วยได้
เฮ้ย
ช่วยได้อะ
คิดช้าใช่ไหม
เออ
อ๋ออืม
นอนดึก น้องนอน
อ
อ่า
ดึก
๋อ
แล้วแล้วก็
พี่เอว่า
เปล่าหมายถึงสมองช้า
แล้วทำไมไปล่ะ พี่พี่เอว่าพี่เอว่าน้องเง่า
แล้วก็แล้วก็เรื่องของเอ่อหน้าอกผู้หญิงเรา
อ่
อืม
อ่าก็ต้อง
า
อันนี้ละค่ะ
แบบดูแลรูปร่าง
อันเนี้ยค่ะสนใจ
อ่าเพราะว่าน้องหมีแอบถามเมื่อกี้ตอนแต่งหน้าก็คือเรื่องหน้าอกเนี่ยอ่าเราไม่ต้องไปทำเอ่อซิลิโคน
ใช่ อืม
ทำอะไรให้มันใหญ่บึ้มแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทานแล้วจะอกใหญ่ตุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออจากครับ
นะจ๊ะ
A เป็นครับ B ไม่ใช
อ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มัน่ก็เกินไปเวอร์เกินไป
นะ
อันนี้เราพูดความจริงความจริงก็คือว่าเราจะทำให้กระชับเต่ง
อืม
แต่งตึง
ค่ะ
ตึงอ่าสวยอกสวยอกตึง
ค่ะ
แค่อายุมากขึ้นแล้วตึงนี่ก็โอเคแล้วนะ
เน
อ่
ไม่ต้องให
อะ
า
ญ่หรอก
ถ้าพูดเรื่องอายุนี่ก็นะ
เอาแค่ตึงนะ
วันนี้วันนี้โดนประกบด้วยเด็กๆเนี่ยกลุ้มใจมากเลย
เอาแค่ตึง
โอ้โห
แต่แต่ไม่ไม่กลุ้มใจ
โอ้โหยังยังดูโอเคมากอยู่ค่ะ
เพราะเรามียาหมอเสง
ใช่ไหมคะ ออกทีวีมาไล่เรียกกันหมด
จริง
อ่า เราไม่ยอมเราไม่ยอม
นะ นะคะ
ไม่แล้วพี่ปุ้ยแบบว่าตัวเองเองเนี่ยพอพอได้รู้สรรพคุณปุ๊บแล้วลองดื่มเองปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นานไหมคะว่าเห็นผลเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ก็คุณหมอเส็งบอกว่าคือเราเนี่ยเออเป็นเป็นสาวโสดอ่า
ค่ะ
อืม
ไม่มีครอบครัว ก็คือถ้าทานตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณเนี่ยเราสดใสเปล่งปลั่งอ่าก็ก็เลยลองทานดูเพราะท่านก็
อ๋อ
ค่ะ
คิดยามาเยอะมากมายมันก็ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์ว่าเออเนี่ยถ้าเราเป็นคนขี้หนาว
ค่ะ
เราทานตัวนี้นอกจากร่างกายแข็งแรง
อืม
เรื่องประจำเดือนแล้วหรือว่าเรื่องผิวพรรณอะไรข้างในเนี่ยเราจะสดชื่นขึ้นอ่าเราจะผิวละเอียดขึ้น
อ๋อเหรอ
ผิวขาวขึ้นปกตินี่จะดำคล้ำกว่านี้นะนี่ถือว่า
อืม ค่ะ
อืม
ขาวขึ้นแล้วแต่มันไม่ได้ว่าขาวแบบเวอร์เหมือนกับว่า
เออแบบดำเป็นขาวไม่
เอออันนั้นก็เป็นไปไม่ได
อ่าไม่ใช่ไม่
ได้
้
ใช่
หรอก
อ่ะ
แต่ว่ามันจะเหมือนกับมีออร่าอ่าประมาณ
อื
อืม
นั้น เพราะฉะนั้นก็เลยทานตัวนี้ดู
ม
แปลว่านี้คือทานประมาณวันละ
ก็ได้ผล วันละหนึ่งขวดเท่านั้นนะคะ
หนึ่งขวด
อืม
สมุนไพรเนี่ยบางคนบอกว่าทานเยอะไม่ได้
ค่ะ
มีสเตียรอยด์หรือว่ามันมีสารตกค้างหรืออะไรอย่างเงี้ยไปปรับฮอร์โมนให้เรายิ่งขยายมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเราต้องดูว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยมันมีฤทธิ์ไม่เหมือนกันคุณหมอท่านเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้ว
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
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 ถ้าตัวนี้เนี่ยจะไปเน้นเรื่องประจำเดือนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ แต่เป็นเน้นเรื่องผิวขาวใช่
อืม
เน้นเรื่องความกระชับเรื่องผิวพรรณผิวที่เซลล์ที่เสื่อมไปแล้วเนี่ยฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
อืม
เป็นเป็นผิวที่ดีได้
อืม
อันนี้ช่วยได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นว่านชักมดลูกที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
อ๋อ
ของประจำเดือนโดยเฉพาะ
อันนั้นคือไปช่วยอะไรคะ
อืม
อันนั้นเรื่องประจำเดือนเลย
ว่านชักมดลูก
เรื่องเรื่องกระชับเรื่องปวดท้องอ่า
ก็คือเหมือนกับว่าให้มาปกติ
เรื่องมาปกติเดี๋ยวค่อยพูดกันในตอนว่านชักมดลูก
โอเค โอเคได้ได้ได้
เออแต่อันนี้เพราะว่าช่วงนี้กระแสเรื่องผิวขาวเนี่ยกำลังมาแรง
ใช
เพ่ราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะรับประทานยากไหมฮะรสชาติเอยกลิ่น
ค่ะ อืม
กลิ่น
เอยอะไรเงี้ยเออ
เออ
คือจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าสมุนไพรมันก็คือสมุนไพรแต่ตัวนี้ไม่ได้มีรสขมหรือรสอะไร
ค่ะ
เป็นแค่กลิ่นสมุนไพรซึ่งถ้าคนทานสมุนไพรง่ายเนี่ยเขาจะทานได้แต่ถ้าเกิดน้องหมิงเนี่ยดูเป็นสาวรุ่นใหม่เป็น
อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืมอืม
เนี่ยก็คือไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ
ให้มันเย็นพอเย็นสดชื่นเราทานเลย
อ๋อ
มัน
หนึ่ง
อ๋อ
คล้ายๆเหมือนยาหอมนะคะถ้าดูแบบ
ขวด
สี
ด้วย
อ่า
มันเหมือนเนาะแต่
สี
ไม่ไม่ไม่ได้รสชาติเหมือนยาหอมเลย
ว่าไม่
อืม
เป็นรสชาติสมุนไพรสบายๆทานต้องไปแช่เย็นแล้วลองทานดู
อืม โอ้ดู
เนี่ย
อ๋อกิน
ทานไม่ยาก
อ่า
เย็นๆก็ได้วันละขวดเท่านั้น
ทานไม่ยากแล้วก็
ก็
เอง
แล้วก็ขอหยิบนิดหนึ่ง
ต้องทานติดต่อกัน
ทานทานวันทานวันละหนึ่งขวด
ค่ะ
ทานติดต่อกันสักเจ็ดเจ็ดวันก็จะรู้สึกละ
ค่ะ
เช้าเย็นได้ไหมคะเผื่อเห็นผลเร็วขึ้น
อ่า อ่า อืมก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องต้องต้อง
นางรีบค่ะนางรีบ
รีบรีบ
ก็จะเปลืองเงินในกระเป๋านิดนึง
แต่ว่ามันไม่ได้มี
อ๋อ
อ่า
โทษเนอะ
ไม่มีโทษไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้ไป
โทษ
โทษ
ทำให้ฮอร์โมนเยอะเกินไปผลข้างเคียงอะไรไม่มี
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่แค่เปลืองสตางค์เท่านั้นเองเพราะว่า
อืม
ค่ะ
สมุนไพรเนี่ยมันสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคุณหมอเนี่ยไม่ได้ว่าเน้นเออคือท่านสูตรของท่านอะสูตรของท่านไม่ใช่กวาวเครืออย่างเดียวท่านมีสมุนไพรตัวอื่นเป็นหลายชนิดเลยผสมอยู่ในนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋
ค่ะ
มันก็เลยมีฤทธิ์ที่ไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเองนะคะ
อ ค่ะ เห็นบอกว่าอันนี้เนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดด้วย
อือฮึ อ่ามีพัฒนาต่อยอดนอกจากเราทานตัวนี้เข้าไปละอ่าเราสวยละข้างในละ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้คุณหมอก็เลยคิดค้นสูตรมาคราวนี้เป็นครีมพอกหน้า
อื
อ่า
อืม
คราวนี้ภายนอกแล้ว
ม
เป็นกวาวเครือเหมือนกันเหรอคะหรือว่าอ๋อ
เป็นกวาวเครือเหมือนกันกวาวเครือขาวเหมือนกันก็จะทำให้เอ่อเรื่องของฝ้าอ่าลบเอ่อจุดด่างดำบนใบหน้ารอยกระผิวที่แบบว่าเหี่ยวๆก็ทำให้ตึงขึ้นเป็นตัวพอกหน้าพอกทิ้งไว้แค่สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ อ๋อ อืม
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 อ่าแล้วเราก็บำรุงปกติเลยเราใช้ตัวไหนเอ่อใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านั่นแหละ
ค่ะ
night cream day cream อะไรเราใช้
อ่า
ค่ะ
ปกติเลยก็ใช้เช้ากับเย็นเท่านั้นเอง
อ่ะงั้นเดี๋ยววันหลังต้องมาคุยกันนะ
กำลังกำลังจะ
<laughs>
เรื่องเรื่องตัวนี้นะ
ออกมาเหรอ
อ่าเดี๋ยวกำลังจะออกมาค่ะ
คุณกำลังจะออกมาเหรอ
ติดอยู่สอง
กำลังจะออกมา
ว้
ตัวนะพี่ว่าชักมดลูก
ไม่นานนี้
าว
แล้วก็ครีมพอกหน้าด้วยนะ
ก็รับประทานให้สวยจากภายในก่อนเดี๋ยวภายนอกตามมาทีหลังเออ่ช่
ใช่ อ่าฮะ ใช
เออ
วย
วยได้ช่วยได้นะ
ค่ะ นะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนก็มา confirm การันตีอย่างนี้
อือฮึ
คุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านบอกว่าเอาล่ะ อยากที่จะสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยอย่างนี้ทำยังไงดีคะพี่ปุ้ยคะ
ค่ะ ก็ไม่ต้องทำยังไงนะคะก็ทานตัวนี้นะคะสวยจากภายในเริ่มทานตัวนี้พอภายนอกปุ๊บก็ตัวใช้ครีมพอกหน้า
อืม ค่ะ อ่าแต่
อ่าสามารถโทรไป
แค่นั้นเองแต่
ต้องเอามาให้ดูนะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงได้ที่ไหนเอ่ย
อ่า ใช่ค่ะก็ถ้าสนใจนะคะก็โทรไปติดต่อได้ที่หมอเส็ง
ค่ะ
Call Center นะคะ
ค่ะ
ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปด นะคะ หรือว่าหาซื้อได้ที่ศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศเลยนะคะ
อันนี้ต้องมีเฉพาะที่ศูนย์หมอเส็งเท่านั้นใช่ไหม่คะคือถ้ามีที่อื่นนี่
ใช ต่างประเทศก็มี อ่าที่อื่น
ถ้าซื้อจากที่อื่นนี่คือไม่ใช่หรือเปล่า
ที่อื่นที่ที่อื่นนี่ก็คืออาจจะเป็นสมาชิกสมาชิกในเครือข่ายที่เขาเอาไปจำหน่ายก็ได้ค่ะ
อ่า ค่ะ อืม
แต่ขอให้มีโลโก้คุณหมอเส็งเท่านั้นคือของจริง
ค่ะ เนอะโอ้ใช่
อืม
เพราะว่า
การันตี
วันนั้นที่เราคุยกับหมอเสงเนี่ยคุณหมอเสงบอกว่าอันเนี้ยเป็นกวาวเครือที่อย.เนี่ยรับประกัน
อ่า อ่า
ใช
ว่า
ใ
่
ให้จำหน่ายได้
ช่
ปลอดภัยเนาะ
ถูกต้อง
แล้วเห็นหน้าคุณหมอไหมคะ แก้มท่านเป็นสีชมพูเลย
ตึงมากโอ้ย
โอ้โหเราเองยังอายเลยคุณหมอเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะ
ใช่แต่ของคุณหมอเป็นอะไรนะกวาวเครือแดงของ
อืม
อ่า
ผู้ช
ของของ
อ่าถ้าเป็นผู้
าย
ผู้ชาย
ชายผู้ชายจะเป็นกาวเครือแดงกาวเครือดำใช่
ของผู้ชาย ของผู้หญิงเป็นขาวเออนี่
ใช่
อืม
นะจำแม่นจำแม่น
ฤทธิ์จะไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
งั้นเรา
นะคะอย่าลืม
จะต้องเริ่มรับประทานกวากวาวเครือขาวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอเค
อ่าค่ะได้เลย
ได้เลยหมิง นะคะเช่นเดียวกับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดจะสวยสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกก็โทรไปได้นะคะ Call Center ของหมอเส็งนะคะอืม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
มาร่วม
สวัสดี
ค่ะพี่
พูดคุยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปุ้ย อ่าเวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่กับรายการนารีโซไซตี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ